เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ แกะปุ่มออกจากตัวถังแล้วนะครับ แต่เรามาเริ่มรู้จักกับ อันแรกครับปุ่มครับ ให้สังเกตว่าปุ่ม แต่ละฝั่ง มันไม่เท่ากันเห็นไหมครับว่ามันจะมีความเอียงของ แกนสปริง นะครับ ต้องบอกก่อนว่าซ้ายขวาบนล่าง สังเกตกันดีๆนะครับ ถอด แบบไหนออกจากปุ่มตรงไหนก็ จำกันไว้ดีๆนะครับอย่าสลับ นะครับ อ่าอีกอันหนึ่งคือ อันนี้ครับ ที่เห็นเห็นเล็กๆนี่กิ๊บล็อกสปริงครับ เนี่ยนะครับ ดูที่ สังเกตว่า วางกิ๊บล็อกสปริงแล้ว <coughs> วงข้างในมันจะเป็นช่วง ร่องของกิ๊บล็อกนะครับ อันเนี้ย เป็นจุดสังเกตของทุกคนที่จะต้องทำนะครับก็คือเวลาเอาออก จาก กิ๊บล็อกเนี่ยเวลาจะเอาออกจาก ตัวดันสปริง นั้นนะครับ เรา เราจะใช้ร่องตรงนี้แหละครับ โดยการใช้ตัวหนีบแบบนี้ ตัวหนีบแบบนี้ ดันเข้าไปในร่อง นะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันเลยครับ นี่ครับ ใช่ อ่าเราจะเห็นกิ๊บล็อกเห็นไหมครับ เนี่ย ปลายแหลมผมเนี่ยครับ เรา ดันปุ่มเข้ามานิดนึง เหมือนกดทำงานปุ่มครับ แล้วก็หมุนหาดูร่องที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วใช้เหล็กดันเข้าไปครับ แล้วออกแรงดึงนิดนึง อืมครับ หลุดออกมาแล้วครับ นะหลุดออกมาแล้วครับ เราก็จะเอาปุ่มออกได้ เห็นไหมครับ เช่นกัน เวลาเอาออกนะครับ ได้เวลาเอาเข้าโทษทีนะครับเอาเวลาเอาเข้า ใส่กลับเข้าไปครับ คีบขึ้นมาครับ เอายัดลงไปครับ ผม จะใช้เครื่องมือ งัดสปริงบาร์ตัวนี้ ตัวที่ผมมีอยู่นี่นะครับ ใช้ร่อง ดันลงไปตรงๆนะครับ จบแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ลองทำกันดูครับ ผมว่า ไม่ยากนะ แต่เอาเอาค่อยๆทำใจเย็นๆทำครับ เดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จ ขอบคุณครับ